สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แต่ยนนะคะ วันนี้พามาดูแบรนด์ดังอีกแล้วนะคะ ที่อยู่บนห้างนะคะ ที่อยู่บนห้างนะคะ อันนี้เรียกว่าอยู่บนห้างสรรพสินค้าเลยนะคะ เป็นแบรนด์ดังแล้วก็เป็นแบรนด์ระดับโลกเจ้าประจำนะคะ เจ้าประจำที่เลือกทำเลที่ไหนก็ต้องบอกว่าเลือกเป็นจริงๆเลยสำหรับแบรนด์นี้นะคะ จะเลือกกี่ครั้งก็เลือกถูกแล้วก็ขายดีนะคะ ต้องบอกว่าขายดีทุกสาขาเลย เนื่องจากการเลือกทำเลของเขาอะนะคะ เราจะเห็นว่านะคะ ถ้ามองเข้าไปเนี่ย หนึ่ง อยู่ใกล้บันไดเลื่อน ทางขึ้นและก็ลงนะคะ ถัดมานะคะ ถัดมานะคะ อยู่ใกล้ประตูทางออกนะคะ อยู่ใกล้ประตูทางออก ทั้งเข้า แล้วก็ออกไปลานจอดรถนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อไปอีกตึกได้นะคะ ถ้าดูตามนี้ อันนี้คือหลักในการคัดเลือกทำเล นั่นหมายความว่าร้านนี้นะคะ ร้านนี้แบรนด์นี้รับลูกค้ามาจากสองด้าน หนึ่ง มาจากลานจอดรถนะคะ สอง นะคะ มาจากลิฟต์นะคะ มีลิฟต์อยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ แล้วก็สาม มาจากบันไดเลื่อนนะคะ ทุกคนที่จะเดินมาทาง เอ่อ เพื่อซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแบรนด์หนึ่งก็จะต้องผ่านเขา หรือว่ามาจากลานจอดรถก็จะต้องผ่านเขานะคะ ทุกคนต้องเห็นเขาหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกของเขาเนี่ยได้ลูกค้าทั้งสามทาง ยังไงก็เห็นนะคะ ยังไงก็เห็น แล้วก็มีโอกาสขายดีนะ มีโอกาสขายดี ต้องบอกว่าสำหรับแบรนด์นี้แล้วยังไม่เห็นจุดบกพร่องของการเลือกทำเลนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ดังมีโอกาสเลือกก่อน แต่ถ้าเลือกไม่เป็นนะคะ ก็ส่งผลให้ไม่ปัง แต่ถ้าเลือกเป็นก็ส่งผลให้ปัง อันนี้คือหลักในการคัดเลือกของแบรนด์นี้นะคะ ในห้างสรรพสินค้า แล้วก็รับลูกค้าทั้งหมด สาม ทางนะคะ วันนี้อาจารย์แต่ยนต์ขอแชร์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าเรามาดูกันว่าจะไปดูทำเลที่ไหนกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ